หน่วยที่ 4 การวิเคราะห์และการออกแบบฐานข้อมูล การวิเคราะห์และการออกแบบฐานข้อมูลเป็นการศึกษากระบวนการในการสร้างฐานข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ โดยแบ่งเป็นขั้นตอนหลักดังนี้ 1. การวิเคราะห์ระบบ การรวบรวมความต้องการการสัมภาษณ์หรือสำรวจข้อมูลจากผู้ใช้เพื่อให้เข้าใจถึงข้อมูลที่ต้องการและวิธีการใช้ข้อมูลเหล่านั้น การสร้างโมเดลข้อมูลการแสดงข้อมูลในรูปแบบที่สามารถจัดการได้เช่นการใช้ Entity Relationship Diagram เพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลต่างๆ 2. การออกแบบฐานข้อมูล การออกแบบเชิงตรรกะการแปลงข้อมูลจากโมเดล ERD ให้เป็นแบบที่สามารถใช้ได้ในระบบฐานข้อมูลเช่นการกำหนดตารางชนิดข้อมูลคีย์หลักและคีย์ต่าง การออกแบบเชิงกายภาพการกำหนดรายละเอียดในการจัดเก็บข้อมูลเช่นการเลือกชนิดฐานข้อมูลการจัดการดัชนีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการค้นหา 3. การปฏิบัติการ การตรวจสอบความสมบูรณ์ของข้อมูลกระบวนการในการปรับปรุงโครงสร้างของฐานข้อมูลเพื่อหลีกเลี่ยงการซ้ำซ้อนและช่วยให้ข้อมูลมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน การทดสอบและประเมินผล การทดสอบฐานข้อมูลเพื่อให้มั่นใจว่าตอบสนองความต้องการและมีประสิทธิภาพในการทำงาน 4. การบำรุงรักษา การอัปเดตและการสำรองข้อมูลกระบวนการดูแลรักษาฐานข้อมูลให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัย การออกแบบฐานข้อมูลที่ดีจะช่วยให้ระบบมีความยืดหยุ่นในการจัดการข้อมูลและสามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ